มีหม่องให้ช็อตเด็ดหม่องไหนหัวจักบ่บ่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้คือนี่ครับ เจาะ เจาะให้เวลากบเข้าไปนี่ ตีนกบจะเข้าไปเคลียร์ตรงนี้ครับผมตีนกบจะเข้าไปเคลียร์ เพราะว่าท่อมันมันมีหม่องความลื่นเนาะแต่ว่ากบเข้าไป นี่ครับเคลียร์หม่องนี้เคลียร์หม่องนี้ครับผมสิบ่มีความลื่นครับผม แล้วจะหมุนเข้าไปแล้วบาดนี้อีกอย่างหนึ่ง ลิ้นครับผมบ่แข็งแล้วก็บ่อ่อนเกินไปครับผมนี่ ฮ่า สวัสดีครับพี่น้องฟังไปสู่ผู้ทุกคนครับผมสำหรับคนเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผมปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้อง คิดเงินเงินครับผมคิดท่องกันท่องร่ำรวยด้วยสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อครับผมมื้อนี้ มีของฝากจากไอ้ไส้มากครับผมนี่ครับของฝาก เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งครับผมว่าหน้าตา และ รูปงามรูปสม สิเป็นแบบไหน วู้ สุดยอด สุดยอด ไอ้ไง นี่ละแบบนี้คือว่า เมดมองตี เมดมองตีครับพี่น้อง เมดมองตีหามองตีบ่พอเลย หามองตีบ่พอ หามองตีบ่พอครับผมพี่น้อง สุดยอดครับ นี่ครับพี่น้องเป็นหยังผมจังหาว่า หาหมองตีบ่พอคือหยังหัวจักว่าพี่น้องนี่ครับผมเอาเบิ่งกันชัดๆเด้อครับเด้อ นี่ครับ ทอ นี่ครับ ทางเขาทางเขาครับผม ทางเขา อ่าแล้ววันที่นี่ มีหมองให้ช็อตเด็ดหมองไหนหัวจักบ่บ่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้คือนี่ครับ เจาะ เจาะให้เวลากบเข้าไปนี่ ตีนกบจะเข้าไปเคลียร์ตรงนี้ครับผมตีนกบจะเข้าไปเคลียร์ เพราะว่าท่อมันมันมีหม่องความลื่นเนาะแต่ว่ากบเข้าไป นี่ครับเคลียร์หม่องนี้เคลียร์หม่องนี้ครับผมสิบ่มีความลื่นครับผม แล้วจะหมุนเข้าไปแล้วบาดนี้อีกอย่างหนึ่ง ลิ้นครับผมบ่แข็งแล้วก็บ่อ่อนเกินไปครับผมนี่ กบสามารถหมุนเข้าง่ายหมุนเข้าไปแล้วก็ปิดเลย เขาเป็นสิบเขาเป็นเศร้าครับผม เต็มรอบอากยากกะบ่สามารถออกได้ครับพี่น้องผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คันผู้ใดสั่งแล้ว คันผู้ใดสั่ง สั่งลอบงามไป จาก อ้ายไส้เพิ่น แล้ว กบ สามารถออกได้ เอาระเบิดมาปาเฮี้ยนพรานรักได้ครับผมผมท้าเลยผมบอกเลยว่าบ่สามารถออกได้แท้แน่นอน สุดยอดครับผม ผมประทับใจมากๆเลยครับผมสำหรับอ้ายเพิ่นส่งมาให้เนาะกาจะไหนก็เข้าไปเบิ่งได้ครับผมอ่าสำหรับท่านอีสานบ้านพรเดี๋ยวผมสิขึ้นลิงก์ให้ครับผมลิงก์ YouTube แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ สำหรับอ่าคนที่อาจจะสนใจเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ครับโอเคครับผม ขึ้นให้ ครับผมมาที่นี่เข้าไปใส่กันเลยครับผม อ่า ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ทางเขาห้อง อันนี้คือ หมองเฮาที่ว่าง ว่างรอบครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ให้เฮาว่างรอบไว้แบบนี้ครับ ถ้าให้ดี ให้เฮาหาไม้มาตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง มาเสียบขัด อ่า เสียบขัดรอบไว้ครับพี่น้อง อ่า ลักษณะนี้ครับผม ผมตอกบอกว่าเหยื่อตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นปลานิ่นสับครับผมปลานิ่นสับ แล้วบานที่นี่ สับไว้ตอนเช้าครับผม อ่า เจ็ดโมง หรือว่าสองโมงสามโมง แล้วช่วงแลงสี่โมงห้าโมงเอามาใส่ครับผม นี่ครับ ปลานิ่นสับครับผม สับเรียบร้อยครับผมนี่นี่ สับเรียบร้อยเนาะเฮาสับเรียบร้อยปุ๊บ เดี๋ยวเฮาก็เอาเหยื่อไปไว้ทางในครับผม โอเค นี่ครับ ปิดไว้จักหน่อยปิดไว้จักหน่อย ปิดไว้สักหน่อย นี่แหละครับพี่น้อง ให้เห็นกันชัดๆครับผม เฮาใส่ลักษณะนี้แหละครับผม เดี๋ยวกบมากบมามันก็จะมาถือกินแล้วก็หาทางเขาเองโดยอัตโนมัติครับผม เอาโอเคแล้วพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะงว่ารุ่นมายาวน้องกันครับผม แปดหลัง ผมก็จะหาใส่ไปก่อน เดี๋ยวจังมาลุ่นมายามคว่ำหมานน้ำกันครับผมพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผมไป ไปรุ่นกันเลยครับผมสิได้ตัวหน่อยตัวหลาย ที่เนี่ยแหละผมว่าได้แท้แน่นอนไปครับผม มีดอิ่มซิมเถอะ คือบ่เห็นดินเห็นหยังเอ้า มีเตียมหนึ่งอยู่พี่น้อง เตียมหนึ่งอยู่นี่ครับโอ้ ท้องไข่อ่องป่องเลยบ่มึงอะ กินหลายตัวนี้ มีหยังจักอย่างบ่ โอ้ ฟ้าวครับพี่น้อง โอ้ยมันมีกบบ่ ตายตาย ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะพอของใหญ่วะ เอ้า เฮ้ย งานเขาแล้ว โอ้ ปวดมาอย่างนี้เนาะ มัน เนาะ พี่ เอาอีกแล้ว อืม บ้า ข่อยก็เป็นพรานอยู่เด้อ เดี๋ยวหมาหมูนี่ อยู่ทงหน้าแบบนี้มันมันบ่แม่นหมาบ้านดอกหมาป่าแท้แน่นอน อย่าสว่าโหดเด้อเดี๋ยว ชอบเล่นแม่นบ่ ชอบเล่นของกันแม่นบ่ อืมเสร็จแท้ละ ดักมึงแท้ละ สูดแล้วไปพี่น้องไปเบิ่งต่อ มันสิเอาไปจากหลัง หลังนี่เหี่ยวบ่ ห้อยหมามาวนนี่นี่มันเลยเหี่ยวนี่ โอ้ พวกเขาครับพี่น้อง สี่หลังในแต้มเดียวโอ้ แนวใดดอก นี่ก็พวกเขาครับผมพี่น้อง มิดอิมซิมเลย อืม นั่นนี่ก็พวกเขา โอ้ เป็นน้ำหยังวะ ว่ามีกบบ่คือจังได นั่นนี่ก็พวกเขา เอ้าเป็นน้ำหยังวะ เริ่มจะงงกับตัวเองแล้วหรือว่าบ่มีกบ โอ้ยมันหมดจอเนี่ยกบเลยบ่เขาครับ หมดจอหมดจอ ขาดแล้ว โอ้ พลาดแล้วครับพลาดแล้ว ครับผมพี่น้อง ต้องบอกว่า บ่หมานเลยครับผม แถม เป็นเว้นเป็นกรรมเอียงกับ หมากระดอกกระเดียว รอบพังไปอีกอันนึงแล้วครับผม ตรงที่ผมมาใส่นี่ บ่แม่นหมาบ้านแท้แน่นอนครับผม หมาบ้านบ่เข้ามาแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมาป่าอย่างเดียว เดี๋ยวอีกอย่าง กบบ่เขาเลยครับผมมันหมดจอ หมดจอเหยื่อผมอ่ะ กบกบเลยบ่เขา เดี๋ยว สิมาแก้มือใหม่อยู่พี่น้องให้หา หาปลาเข็งหน่อยเลยก่อน มันมีปลาเข็งหน่อยนี่ น่าจะโอเค
ก็ได้มาแต้มหนึ่งอยู่พี่น้อง ถือว่าบ่แห้วครับ มีแต้มอยู่ ก็ถือว่าบ่แห้วแล้วครับ อ้าวพี่น้องก็อย่าลืมครับผมก็ผู้ใดสนใจก็ ลอบงาม หมดปัญหางาปิ้นงาหัก งาแตก ก็ ทักทักได้ครับผม เดี๋ยวผมจะ ให้เบอร์โทร อ่า ในใต้คอมเมนต์ไว้ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ลองเขาไปสอบถามเบิ่งได้ครับพี่น้องแต่ว่าก็ ก็อย่าลืมครับผม ถึงใจคลิปนี้ก็คือเก่าครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้คือเก่าครับผม สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจกันครับผมอ่า ทึ่งช่องทาง เพจ Facebook ก็มีนะครับเด้อ เพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube อันเดียวกันครับผมพรานรัก อิสานบ้านบัว สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากไว้เท่านี้แหละครับ ผมครับ